Yeah เข้าใจซึ่งกันและกัน ตัดสินคนภายนอกมันคงบ่ดี ทุกๆคนมีสิทธิ์เทียบเท่าเท่ากัน อยากจะรวยดังฝันสักวันต้องมี ที่ท่านได้เห็นในทุกทุกวันบ่ปฏิเสธและยังคอนเฟิร์ม ยังหาดูถูกและก็ประจานและหาว่ากูนั้นบ่เจริญ คนบ่สนิทบ่สนิทบ่สนิท เห็นเขานั้นได้ดีเราก็ว่าทุจริต อยากให้เจ้านั้นกลับไปคิดกลับไปคิดสิ่งที่เจ้าเว้ามาข้อยอยากบอกมันว่าผิด เห็นเขานั้นสำเร็จ อิสามิสิยาโอเนนาโอซีวี อิสามิสิยานีนานาโอซีวี โอ้ย อิสามิสิยานีนานาโอซีวี โอ้ย คนบ่สนิทอย่ามาคิดแทนกู สายสัมพันธ์อยากผูกมิตรบ่อยากเป็นศัตรู อดีตที่ผ่านมาเป็นจั่งใดกูบ่รู้ โอ้พ่อแม่กีดกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ ฐานะกีดกันในฐานะเพื่อนมนุษย์ โอ้ย Nobody perfect ปามตายซ้ำบ่เกือบตายชีวิตก็คงต้องกลายเป็นฝุ่นธุลี Yeah.